มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายเอ๋สิพาพี่น้องมาเฮ็ดข้าวแลงจ้า มื้อนี้ยายเอ๋สิผัดแตงใส่ไก่แล้วก็ใส่ไข่นำจ้า มื้อนี้สิผัดบักแตงกวาจ้าพี่น้อง เจียวกระเทียมหอมๆ แล้วก็เอาไก่ลงมาผัดจ้า เนื้อไก่เปลี่ยนสีแล้ว เดี๋ยวยายเอ๋ใส่แตงจ้า ยายเอ๋เอาแตงลงมาผัดใส่กันกับไก่จ้ะพี่น้อง ยายเอ๋ใส่บักพริกซอยจ้ะ แตงยายเอ๋เริ่มจะสุกแล้วล่ะพี่น้อง ยายเอ๋ขอปรุงก่อนจ้ะ ถ้าเอาไว้โดนกว่านี้มันสิเปื่อยโพดพี่น้อง ยายเอ๋ใส่น้ำตาลลงไปจ้า ยายเอ๋ใส่น้ำมันหอยจ้า ยายเอ๋ใส่เกลือจ้า คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจ้า หลังจากใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วพี่น้อง ยายเอ๋สิขอชิมก่อนจ้า ยายเอ๋เติมเกลืออีกหน้อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง หลังจากยายเอ๋เติมเกลือลงไปแล้ว ยายเอ๋ซิมเบิ่งแล้ว รสชาติโอเคแล้วจ้า ยายเอ๋สิใส่ไข่จ้า ผัดแตงใส่ไข่ ยายเอ๋ใส่ไข่สองฟองจ้ะพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายยายเอ๋ใส่ใบหอมจ้า ผัดไข่ใส่แตงยายเอ๋ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง มาเบิ่งไก่ย่างยายเอ๋กันจ้าพี่น้อง มื้อนี้ได้กับข้าวก็เป็นไก่ย่างแล้วก็ผัดแตงใส่ไข่จ้า นี่ไก่ย่างยายเอ๋เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาจ้าพี่น้อง ข้าวแลงยายเอ๋กะพร้อมเรียบร้อยแล้วจ้า มากินข้าวนำกันกับยายเอ๋จ้า อันนี้ปิ้งไก่ยายเอ๋สุกแล้วจ้าพี่น้อง อันนี้กะผัดไข่ใส่แตงเนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็นอันซุปบักมี่จ้าพี่น้อง ซุปบักมี่ยายเอ๋ซุปไว้สองสามมื้อแล้วล่ะ ยายเอ๋ใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็มาอุ่นจ้ะ เอามาอุ่น อันนี้เป็นแจ่วจ้ะพี่น้อง แจ่วอันพริกป่น พริกผง แล้วก็ใส่อันบักนาวจ้ะ บีบบักนาวใส่ อันนี้ผลไม้ก็มีแตงโมน้อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง มามาจ้ะ มากินข้าวแลงนำกันกับยายเอ๋แซ่บๆจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ยายเอ๋ขอตัวกินข้าวแลงก่อนจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า